โครงการเบเกอรี่เนี่ยเป็นโครงการที่ 2 ที่เกิดขึ้นในมูลนิธิบ้านพระพรนะครับส่วนพี่อ้อยเนี่ยก็เป็นผู้รับผิดชอบหัวหน้าโครงการในรุ่นปัจจุบันนี้นะครับ โครงการเบเกอรี่เนี่ยเป็นโครงการที่ 2 ที่เกิดขึ้นในมูลนิธิบ้านพระพรนะครับสาเหตุเนื่องมาจากว่าตอนนั้นเนี่ยกีตาร์ handmade เนี่ยราคาแพงมากซึ่งตัวหนึ่งเนี่ยก็ราคาเนี่ยสูง 4-5 หมื่นก็ค่อนข้างจะขายยากในช่วงนั้นก็เลยคิดว่าเราควรจะเพิ่มอาชีพอื่นขึ้นมาเพื่อเป็นทางเลือกนะครับแล้วก็ให้มันมีรายได้ขึ้นมารวดเร็วในระดับหนึ่งก็เป็น เบเกอรี่ขึ้นมานะครับส่วนพี่อ้อยเนี่ยก็เป็นผู้รับผิดชอบหัวหน้าโครงการในรุ่นปัจจุบันนี้นะครับพี่อ้อยเองก็มาแล้วก็อยากจะเรียนรู้มีวิชาชีพก็เลยเข้ามาพัฒนาโครงการ ตัวพี่อ้อยเองเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเป็นลำดับก็เลยเห็นว่ามีความเหมาะสมรับผิดชอบก็เลยมอบหมายให้เป็นหัวหน้าโครงการที่จะดูแลโครงการนี้แล้วก็ดูแลผู้พ้นโทษที่มีความสนใจด้านเบเกอรี่เข้าไปฝึกแล้วพี่อ้อยก็ถ่ายทอดต่อครับผม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อสุปนิตาไซแก้วชื่อเล่นชื่ออ้อยพ้นโทษล่าสุดมาจากเรือนจำหญิงกลางลาดยาว ก่อนหน้าที่จะมาอยู่บ้านหลังนี้ชีวิต จมปักอยู่แต่กับสิ่งเดิมๆยาเสพติดอบายมุขทุกๆอย่างเลย ไม่เคยรู้เลยว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง หลังจากที่เราได้อยู่ในเรือนจำมันทำให้เรามีความคิดเหมือนว่าเราอยากจะเปลี่ยนชีวิต อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่อยากกลับไปพัวพันกับสิ่งเดิมๆจนณวันหนึ่งก่อนจะพ้นโทษก็ได้ดูคลิปวิดีโอของบ้านนพรที่เปิดเข้าไปให้เราดูในเรือนจำก็เลยมีความคิดว่าถ้าเราได้มาอยู่ตรงนี้ อาจจะทำให้เรามีชีวิตใหม่เริ่มต้นใหม่ได้ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่เราจะคิด ก้าวแรกที่เดินเข้ามาในนี้ในบ้านนพรอันดับแรกเลยคิดเลยว่าที่นี่มันคงจะไม่ต่างอะไรจากการที่เราอยู่ในคุกเหมือนขาข้างนึงอยู่ในคุกแต่พอเราได้อยู่ที่นี่ทางมูลนิธิได้ปรับเปลี่ยนทัศนคติเดิมๆความคิดเดิมๆสอนให้เรารู้จักใช้ชีวิตสอนให้เรารู้จักคิดแล้วเราก็ได้เข้าคอร์สกระบวนการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นด้านอาชีพหรือด้านชีวิตจากอาจารย์ต้องที่เป็นคนสอนเรามาจนณวันนี้ก็ได้เข้ามาทำงานในเบเกอรี่เริ่มต้นมาจากการที่เป็นลูกน้องของเบเกอรี่ก่อน และมาได้เรียนรู้ในสิ่งการทำขนมแรกๆก็ยังไม่ค่อยรับอะไรเพราะว่าไม่ค่อยเรียนรู้อะไรเลยเขาสั่งให้เราทำอะไรก็ทำ จนมาถึงจุดหนึ่งอะที่เราจะต้องมาส่งต่อให้คนอื่นเขา เราก็เลยต้องเริ่มต้นจากการเรียนรู้การพัฒนาฝึกฝนตัวเองในด้านอาชีพอาจารย์ต้องก็ส่งให้เราไปเรียนรู้หลักสูตรในการทำขนมหลังจากที่เราพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆจนมาตอนนี้ได้มาเป็นหัวหน้าโครงการเบเกอรี่ ก็ยังได้มีโอกาสที่ได้ส่งต่อให้กับเพื่อนๆทุกคนที่มาอยู่ในบ้านหลังนี้ เพื่อจะได้มีอาชีพณวันนี้ที่อยู่บ้านนพร ชีวิตที่มีความสุขที่สุดคือว่าเรารู้แล้วว่าวันพรุ่งนี้มันคืออะไร เมื่อก่อนนี้ไม่เคยรู้เลยว่าวันพรุ่งนี้คือยังไง รู้แต่ว่าทำวันนี้ทำยังไงก็ได้ไม่ให้เราโดนจับ แต่ในวันนี้เรารู้แล้วว่าทุกก้าวที่เราเดินมีค่าเสมอสำหรับเรา ต้องขอบคุณอาจารย์ต้องขอบคุณมูลนิธิที่ทำให้ชีวิตอย่างพวกหนูที่ไม่เคยมีอะไรเลย ให้สังคมไม่เคยตอบรับเราเลย กลับกลายให้มีค่าอีกครั้งหนึ่งแต่การทำงานมันก็ไม่ใช่ว่าจะราบรื่นเสมอไป การที่เราไม่ได้เป็นหัวหน้าโครงการเราก็ต้องเรียนรู้ทุกอย่างเพื่อจะมาเพิ่มเติมและส่งต่อให้หลาย ๆ อย่าง อุปสรรคมันก็มีที่ว่าอาจจะมีงานบางอย่างที่เราความสามารถเรามีไม่ถึง แต่เขาก็จะสอนให้เรารู้จักคิดรู้จักวิธีการทำนู่นนั่น เราต้องเข้าเรียน เพื่อจะเอาตรงนี้มาสอนส่งต่อให้กับเพื่อนๆ